สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนกลับมาผมกับผมอีกแล้ว เอ็ม จี Big คนเดิม ก็หลังจากที่หลังจาก อี พี สิบสาม เราก็บอกไปแล้วนะว่าวันนี้เราจะมาเปิดบี้กันมาถลุงบี้หา rate อ่าเฟิงเยี่ยนอ่าโซอี้ลิงแล้วก็เอสเดี๋ยวเราจะไปดูว่า rate มีจริงหรือเปล่า เห็นเขาบอกว่าเนี่ยเปิดช่วงนี้ rate มา rate เต็ม rate มาแน่ๆ rate เอส rate ลิง rate อะไรพวกนี้แน่เท่าที่ผมเปิดมาผมก็เปิดได้นอก rate ตลอดผมก็ไม่ค่อยแน่ใจ rate นี้มัน rate มโนหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน ก่อนที่เราจะไปเปิดตัวละครนั้นเดี๋ยวเราไปเคลียร์ช่องเตรียมช่องให้ก่อนโอเคเดี๋ยวช่องเต็มไม่พอขี้เกียจมานั่งเปิดใหม่ อ่ะเราก็ไปที่อัศวิน โอเค ตอนนี้เราก็จะเคลียร์ไว้อ่าแปดสิบแปดช่อง อ่าเจ็ดสิบเอ็ดลบห้าสิบเก้าก็แปดสิบแปดพอดีก็เหมาะกับแบบสำหรับแปดแพ็คเปิดได้แปดแพ็คพอดีเดี๋ยวเราไปเริ่มเปิดกันเลยแล้วกัน
Hello, welcome to my shop.
อ่ะเดี๋ยวเราไป เปิดกันเลยดีกว่าสองร้อยห้าสิบบีนี่
How may I help you?
พร้อมยัง พร้อมแล้วก็ซื้อเลยแล้วกัน กดชึบ กี่ใบหนึ่งสองรอบนี้สองใบโอเคเปิดมอนที่เป็นอาหารไว้ก่อนแล้วกัน อ่ะตัวนี้อะไร อืม หัวอย่างนี้ไม่นั่นไงต่อไปตัวอะไรฮะอ๋อแลคคูนนึกไม่ออกแม่งเห็นแต่เขาอ่ะไปต่อ หนึ่งสองสามสามใบโอเคเคลียร์พื้นที่ก่อนหนึ่ง โอเค ขวาบนจะเป็นอ่าตัวเวทเอสปาต้านะโอเคตัวต่อไป โจมตีฮะตัวอะไรอ่ะ กูฟี่ ไปต่อ ใบกลางจะเป็นหมิงหมิงเรียบร้อย อ่ะไปต่อ มันจะออกมั้งไหมเนี่ยโอ้โหเปิดเลทนะเนี่ย สองสองใบสองใบก็ยังดีดีกว่าใบเดียววะ ไปขวาบน ตอบยูริไม่ต้องสืบผมม่วงๆมา สายเวทสายเวท อ่าตัวอะไรวะ ฟงเยี่ยนโอเคไปต่อ ซื้อ สองใบ โอเค เคลียร์สามดาวให้หมดก่อนละ แล้วก็ไปเปิดต่อกันขวาบนก็จะเป็นเอ่อ สายฮิวอ่ะลิน่าลิน่าสี่สิบแล้วมึงจะมาทำไมอีกเนี่ย เวท หัวอย่างนี้มาเมื่อกี้ใช่ไหมนั่นไงใช่แล้วโอ้ฟงเยี่ยนต่อ ปับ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 สี่ใบโอเค ให้ชื้นใจขึ้นมาหน่อยสี่ใบโอเค เริ่มจากสายบนแล้วกันอ่ะโอเค ตัวอะไรสายโจมตีสายโจมตีฮะลุกเหรอ ตัวอะไรไม่ใช่ลุกบาลอนโอเค สายล่าง สายตีมาอีกแล้วสายตี หัวดำๆอย่างนี้เจนโอเคขวาล่าง โอ้โหมงกุฎมาก่อนเลยเปเป้แน่นอน อ่ะมาถึงใบกลางมั้ง อ่าบาลอน อืม ไป โอเครอบนี้สองใบหนึ่งสองโอเคอ่ะเคลียร์เหมือนเดิม เคลียร์สามดาวออกให้หมดเราไม่ต้องการมันเราจับมันเป็นอาหารใบนี้เป็น เอ่อเวทไม่เขาเหรอฟงเยี่ยนโอเค สามใบแล้วสามใบแล้ว เฮ้ยอะอะไรเนี่ยโอเคบูสแต็กเด้งอ้าวลูซี่โผล่มาเลยอืมเด้งกันอย่างนี้เลยเหรอ ไปซื้อต่อ โอ้โหใบเดียว มา ตัวอะไรจ๊ะโผล่หน้าไหมเห็นสิยูริไปแล้ว สองใบ ยังไม่ได้แบบสี่ใบห้าใบกับเขาบ้างเหรอโอ้โห สองใบก็ลุ้นขี้แตกแล้วมาเปิดมา กันอะ หัวอย่างนี้เอ๊ะ อีวานโอ้โห ตัวนี้อะไรตัวนี้อะไรอืมฝาแฝดมึงก็มาอีวานคู่ ไปไปต่อ อ่ะเต็มโอเคตอนนี้ก็เปิดไปแล้วแปดแพ็คแปดสิบแปดตัวโอเคก็ไม่ได้หาเหวอะไรเลย หมันเขี้ยวอ่ะไปดูตัวละครนี่มันมีอะไรอะมั่งวะจำไม่ได้ อือหือ ขยะล้วนๆฟาสต์ฟู้ดดีๆนี่เองคุณค่าโภชนาการอาหารมาอยู่ตรงไหนวะเนี่ยโอ้โหอาหารฟาสต์ฟู้ดนี่มีแต่พี่หน้าหล่อมาสามตัว อะไรเนี่ยอืม โอ้โหแม่งยิ่งดูยิ่งช้ำใจว่ะ เฮ้ยข้องใจว่ะมันจะไม่ได้โซอี้เลยเหรอวะเฮ้ย
We have almost everything you're looking for.
ขออีกห้า ร้อยแล้วกันนะเปิดแม่งเลยตรงเนี้ยซื้อ โอ้โหสองใบอืมฮึอ่ะก็ยังดีนะสองใบ ขอโซอี้อีกตัวเดียวเนี่ยอืมไม่ได้เลยเหรอนี่ตัวอะไรเนี่ยโจมตีโซอี้ใช่ไหมนะเออเจนโผล่มาทำไมเนี้ยไม่ได้เรียกมึงเลยหมิงหมิงโอเค ไป อีกครั้งอีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายแล้วมึงมาสักทีเหอะกูขอละ อึ๊บ สามใบเออก็อืมก็ดีสามใบมามาลุ้นกัน ตีไหมตีอะ มาอย่างนี้คาลินอืมไปมา เฮ้ย เฮ้ยมามืดมืดมาม่วงม่วงตัวอะไรเนียใช่ไหมใช่จริงด้วยอืม ขอละกาบละตัวนี้กาบงามๆเลยออกมาที่โจมตีโจมตีเฮ้ย หัวหัวไม่เคยเห็นหัวไม่เคยเห็น นี่ไงนี่ไงโซอี้โอ้โหแม่งกาบงามๆมึงมาแล้วกูได้แล้วกูได้โซอี้แล้วกูได้แล้วกูได้แล้วนี่ไงนี่ไงมันอืมโอ้นี่มันอยู่นี่อืม ก็หมดไปแล้วอีก สองพันห้าร้อย บี้ตอนแรกว่าจะจบแค่ สองพัน บี้ บี้จบคนไม่จบเสียไปอีกห้าร้อยบี้เลยอ่ะไม่เป็นไรเพื่อโซอี้เราทำได้และแล้วก็ได้นางมา สำหรับใครที่ต้องการให้ผมทำคลิปอะไรเป็นคลิปต่อไปก็คอมเมนต์ได้ใต้คลิปเลยถ้าผมว่างหรือผมทำให้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับใครที่ยังไม่กด subscribe ก็เข้าไปกดกันด้วยนะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปไปเรื่อยๆแล้วก็สำหรับคำถามหรือ request ที่มีเข้ามาเรื่อยๆนั้นก็ผมก็พยายามตอบเรื่อยๆผมตอบได้ผมก็ตอบผมตอบไม่ได้ผมก็พยายามหาข้อมูลมาตอบให้สำหรับคนที่ request เข้ามาแล้วและผมยังไม่ได้ทำคลิปให้ก็รอหน่อยนิดนึงผมกำลังรวบรวมข้อมูลอยู่ข้อมูลบางอย่างผมก็ยังไม่แน่นพอทำให้ทำคลิปออกมาคุณก็รู้ข้อมูลแค่ครึ่งๆกลางๆสู้ทำออกมาตูมเดียวแล้วข้อมูลแบบแน่นกระชับแน่นจริงๆดีกว่าอ่าและสำหรับคลิปต่อไปเราก็จะมาผสมตัวละครกันผสมสามดาวสักห้าคู่ผสมสี่ดาวสักเอ่อสี่คู่ผสมห้าดาวสักสองคู่แล้วกันเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันบ๊ายบาย